เจสันไม่ประมาทนวพล ลั่นปีหน้าชิงแชมป์โลกแน่ ไม่ว่าจะเป็นทาง WBC หรือ WBO เจสันโมโรนีแฝดผู้พี่ของอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA แอนดรูโมโรนีเชื่อมั่นว่าเขาจะเอาชนะทางนวพลนครหลวงโปรโมชั่นรองแชมป์โลกอันดับที่ 2 รุ่นแบนตัมเวทของ WBC ในการชกตัดเชือกเพื่อหาผู้ท้าชิงแชมป์โลกไฟบังคับของ WBC ในรุ่นดังกล่าว เนื่องจากว่าเป็นการชกบนแผ่นดินเกิดของเขาเอง เจสันปัจจุบันเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของทั้ง WBC และ WBO อีกทั้งยังเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์ WBC Silver และ WBO International ในรุ่นแบนตัมเวทอยู่ด้วยในเวลาเดียวกันได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ผมแทบที่จะรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้กลับไปชกที่เมลเบิร์นพร้อมๆกับน้องชายของผม ในรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ที่สุดในรายการหนึ่งของออสเตรเลียในปีนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณทางโทนี่โท ที่ทำให้ไฟนี้เกิดขึ้นมาได้ รวมไปถึงทีมงานทุกคนของเขา และที่จะขาดไม่ได้แน่นอนนั่นก็คือท็อปแรงโปรโมชั่นที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอด และทำให้เราได้ขึ้นชกในบ้านเกิดอีกครั้ง ผมบอกได้เลยว่าการเตรียมตัวในไฟนี้สุดยอดมาก และการที่ได้ขึ้นชกในบ้านนั้น เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เพราะมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้ตัวของผมที่จะก้าวไปตามความฝันที่รอที่เส้นขอบฟ้า นั่นก็คือการเป็นแชมป์โลกให้ได้ ผมนั้นซ้อมหนักมากจริงๆ ชนิดที่อาจจะบอกได้ว่า ผมนั้นไม่สามารถที่จะทำได้มากไปกว่านี้อีกแล้วก็ได้ เจสันเผยความในใจ การชกตัดเชือกระหว่างเจสันกับนวพลนั้น จะมีขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมตามเวลาในท้องถิ่น อันจะเป็นคู่รองในรายการป้องกันแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของทางเดวินฮานี่กับทางจอร์จคัมโซจูเนียร์คู่ปรับเก่า ชาวออสเตรเลีย อันเป็นการชกล้างตาของทั้งคู่แบบทันทีทันใดอีกด้วย และทางนครหลวงโปรโมชั่นต้นสังกัดของนวพล ก็ทำการถ่ายทอดสดคู่ตัดเชือกนี้มาให้ทางแฟนมวยชาวไทยได้ชมกันถึงบ้าน ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 7:45 น.เป็นต้นไป เจสันยังได้กล่าวปิดท้ายว่า ผมเองนั้นจะต้องเอาชนะทางนวพลให้ได้ เพื่อที่จะกลุยทางไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งเป็นหนที่ 3 ผมไม่ได้ประมาทหรือมองข้ามเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาเองก็เป็นนักชกที่ดีคนหนึ่งของรุ่นแน่นอน อย่างไรก็ตาม ผมเองตอนนี้นั่นก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของทั้ง WBC และ WBO อยู่ด้วย และเมื่อผมผ่านทางนวพลไปได้แล้ว ผมก็พร้อมเสมอที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกเส้นใดเส้นหนึ่งอย่างแน่นอนในไม่ช้า ทั้งผมและน้องชายหวังจะโชว์ฟอร์มให้เป็นอย่างดี ในการชกที่เมลเบิร์นในครั้งนี้ เหมือนกับครั้งก่อนที่เราได้ชกร่วมรายการเดียวกันที่นี่ และเราทั้งคู่ก็จะต้องเป็นแชมป์โลกให้ได้ในปี 2023 นี้เหมือนกัน เจสันกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง